สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับช่องเพียรพารวยชาแนลนะคะ มาพบกับเพียรนะคะในแนวทางฮานอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องเข้าหรือหลุดนะคะ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด โปรดรับชมด้วยความบันเทิง เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ สำหรับวันที่ 8 นะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางนะคะ รอบพิเศษนะคะ 09 นะคะ บน 99 นะคะ พี่น้องจ๋าไม่เข้านะคะ หลุดบนหลุดล่างเลยนะคะ พี่น้อง ส่วนรอบปกตินะคะ มาตั้งแต่รอบแรกล่างนะคะ 28 นะคะ ตรงๆตัวชอบนะคะ เด่น2มานะคะ เข้านะคะ เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องรอบพิเศษนะคะ หลุดบนหลุดนะคะ 93 ไม่มานะคะ ส่วนรอบ VIP นะคะ 33 นะคะ 33 ไม่มานะคะ มาบน 62 นะคะ 62 ตัวกลับนะคะ ตัวชอบนะคะ มา2เด้งนะคะ พี่น้อง ก็ ถ้ารอบแรกนะคะ รอบแรกรอบพิเศษไม่มานะคะ สูตรเม็ดเดียวนะคะ รอบแรกล่างไม่มานะคะ ก็ค่อยตามบนนะคะ ถ้าบนยังไม่มาค่อยตามรอบปกตินะคะ พี่น้อง เน้นไปที่3นอยนะคะ พี่น้อง ก็ไปตามลุ้นกันต่อนะคะ สูตรเม็ดเดียวของเรานะคะ ยังไปต่อได้ดีมากเลยนะคะ พี่น้อง ตามลุ้นกันต่อนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกการติดตามรับชมนะคะ เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ โดยการกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับเพียรด้วยนะคะ ไปตามลุ้นกันต่อนะคะสำหรับวันที่9นะคะ พี่น้อง เสียงแอดก็จะเบาหน่อยนึงนะคะ เป็นหวัดนะคะ พี่น้องจ๋า อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ สำหรับวันที่9เดือน5ปี64นะคะ แนวทาง5นอย3นอยนะคะ สูตร1เม็ดเดียวนะคะ แอดให้เด่นนะคะ เด่น5นะคะ พี่น้อง รูดฟันที่5นะคะ ก็มารูดกันนะคะ 50 51 52 53 54 55 56 57 58นะคะ แล้วก็59เนาะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้อง เอาให้ชัวร์นะคะ ให้ชัวร์ไปกลับเลยนะคะ ถ้ารอบแรกรอบพิเศษนะคะ ยังไม่มานะคะ ค่อยตามบนรอบพิเศษนะคะ ถ้ารอบพิเศษยังไม่มาค่อยตามรอบปกตินะคะ พี่น้องจ๋า เน้นไปที่บนล่างนะคะ เดี๋ยวเน้นตัวที่แอดชอบให้นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับนะคะพี่น้อง แอดชอบนะคะ50นะคะ52นะคะ53 54นะคะ55นะคะ56นะคะ57นะคะแล้วก็58นะคะพี่น้อง ชอบเกือบทั้งหมดนะคะถ้าเป็น5นะคะพี่น้องจ๋าเน้นรูดนะคะพี่น้อง เน้นรูดนะคะ ถ้าชอบมากๆก็ตัวนี้นะคะพี่น้องตัวนี้กับตัวนี้นะคะ2ตัวนี้นะคะ ถ้าให้ชัวร์นะคะบางทีตัวชอบตัวแอดชอบบางทีก็อาจจะไม่มาก็ได้นะคะ ให้ชัวร์เน้นรูดนะคะพี่น้องเน้นรูดนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้กับแอด Pierrapharoi ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะสุดท้ายนี้นะคะก็แคปไว้จดไว้นะคะป้องกันการลืมนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอให้เพื่อนๆพี่น้อง FC ทุกท่านนะคะสุขภาพอนามัยแข็งแรงแข็งแรงนะคะเฮงๆรวยๆปังๆทุกท่านนะคะคลิปนี้ก็จบคลิปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ